ยาโฮยินดีต้อนรับสู่ Gaming Lab นะ ที่นี่นะมีร้านขายไก่ตันสุดคุ้ม และยังมีอนิเมะ Last Stand อวันพีซเกม King Legacy สามารถซื้อได้ที่ Gaming Lab นะ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อ Minecraft ทุกคนคงสงสัยนี่คืออะไร นี่คือ Mod Prime Peach ที่เป็น tester เท่านั้นที่จะเข้าได้ไม่เอาจริงใครอยู่ในดิสแม่งก็เข้าได้หมดแหละ ซึ่งกว่าจะเข้าได้อะแม่งโคตรยากเลยกูบอกแค่นี้ คืออันนี้มาทดลองเล่นนะเว้ยว่า ระหว่าง โอ้โหโคตรกระตุก อันเนี้ยทดลองคืออยากรู้ว่าระหว่าง เอ้ย เสียงเพลงดัง โอเค ระหว่างเมื่อก่อนกับอันเนี้ยที่เขากำลังจะ tester แล้วจะปล่อยเนี่ย อันนี้เพิ่ง test มาแค่ 0.3 เนาะ มันเขียนว่า V 0.3 ก็อันนี้น่าจะมีอะไรไม่มากเนาะ คือเมื่อก่อนกับปัจจุบันที่จะเอาลงเนี่ย มันแตกต่างกันขนาดไหนก็เชียว เราจะมาลองดูกันเนาะ อย่างแรกครับผม ดูจากพวกอะไรก่อนดี ผลปีศาจปะโอ้ผลปีศาจนี่เฮียดูสวยขึ้น นี่ดู ผลปีศาจมันสวยขึ้น รับไม่ได้ เดี๋ยวกูทำให้ตัวเองไม่กระตุกมากก่อนเด้อแป๊บหนึ่งขอ setting แป๊บหนึ่งเอาล่ะ น่าจะโอเคขึ้นแล้วระดับหนึ่งเนาะ ดูผลแม่งโคตรสวยอ่ะ นี่เอาผลนี้เอาออกไปโหแม่งโคตรสวยโคตรเท่เลย มีผลปีศาจมีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ ปัจจุบันมีเมละไฟ มีสายโซออนเป็นผลอะไรวะ ผลแมว ผลเสือห้องปิ๊บ สายฟ้า ปิกะแสง ซูนาไซ มากุลาวา โมคุควัน อินุ ยาชา <laughs> ผลหมาป่า ฮิโตะผลพระ อันนี้ผลริวริวผลไดโนเสาร์ของเฮียอะไรสักอย่างกูลืมชื่อไปแล้ว อันนี้ซูชิซูชิอาหารญี่ปุ่น เฮ้ไม่ใช่ผลแรงโน้มถ่วง กุระกุระสัสะเทือน อิโตะอิโตะผลได้ ฮิเอะฮิเอะน้ำแข็ง โอเปโอเปของรอแหละคุณไม่รู้ชื่อผล โกมุโกมุมีถึงเกียร์สี่ยางของลูฟี่ โดคุโดคุผลพิษอ้วอ้วของไคโดโอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับผลปีศาจมาดูที่ดาบกันบ้างดาบมีวาโดฮะเวจรคาตานายูบาชิริซันไดคิเรสึซูซุยเอ็นมะนโปเลียนโยรุแบนดิตไนท์อันนี้อะไรเนี่ย X Hand ก็ของมอร์แกนบิเซโดโกลเด้นฮุกและคิโคคุอันนี้น่าจะเป็นของเอเนลเนาะสามอันนี้ ยังมีอะไรไม่มากมี monster ด้วยนี่ล็อบลุจิคาตาคุริแฟรงกี้มังกี้ดีฟัฟฟี่เพโลนาเพโลนาไม่มีในอันเก่านะลาบูนลาบูนมีโมโมโมเอามาด้วยเหรอเนี่ย Lord of the Court ไดวูฟอันนี้เดี๋ยวนามิแป๊บนึง เปิดอ่ะเก็บก่อนนะ มาลง นามิ ฟุตสปาอันนี้เหมือนจะเสกไม่ได้ชอปเปอร์ คอกโกได โปรตกัสดีเอส ถูกแล้ว เอาวินสโมกซันจิ มังกี้ดีลูฟี่มีลูฟี่หลายร่างโซโล เอ้ยเดี๋ยวนี้คืออะไรซอมบี้พิกเล่นอันนี้ที่เหลือก็ไม่น่าไอ้นี่เนาะโอเคใช่ ที่เหลือก็จะเป็นของไอ้นี่ละโอเค ก็จะมีแค่นี้ มีอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยว3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16ถูกปะเนี่ยกูกลัวนับผิดจังเลย ก็16แหละมาขอมาดูก่อนเลยแล้วกันเนาะว่าพวกไอ้พวกนี้มันเป็นยังไงขอดูก่อนตัวแรกเลย คาตาคูริหุ้ยตัวสูงขึ้นจากที่เมื่อก่อนเคยเห็น อยากเห็นตอนมันใช้ skill อะ แต่กูก็กลัวตายด้วยอย่าเลยแล้วกันเนาะต่อไปล็อบลุจิ ตัวเท่าๆกูเลย ถือว่าโอเคนะเขาทำมาแบบได้เหมือนเป๊ะดีแบบความสูงอะไรพวกเนี้ยเรื่องความสูง ไอตัวนี้น่าจะ4บล็อกอย่างต่ำเลยมั้งเนี่ย ต่อไปแฟรงกี้ เป็นแฟรงกี้ร่างหนึ่งเลยเนาะ ก่อน time skip ไม่ตีอะฮะไม่ตีกันเหรอมังกี้ดีลูฟี่เกียวโฟ ว้าวไม่ตีกับคาตาคุริเหรอ <laughs> อุ้ยโอเคโอเคทำได้โมเดลค่อนข้างสวยมากเลย โอ้โอ้โอ้ ต่อไปโมโม โมโม โอ้ยเฮียใหญ่กว่าเจ้าทะเลเมื่อตอนนั้นอีกอะโมโม ต่อไปเพโลนาเฮ้ยเพโลนาสวยเพโลนาสวยน่ารักโอเค it's okay ลาบูน โอ้ลาบูนโอ้ลาบูน ลาบูน ลาบูนเล่นกูกระตุกลาบูน ไอ้เหี้ยลาบูนโคตรใหญ่อ่ะอันนี้ใหญ่กว่าเจ้าทะเลนะ Lord of the Coast ดูเจ้าทะเลสิเจ้าทะเล โอ้โอ้เจ้าทะเลตัวปัจจุบันใหญ่โคตรแบบตัว tester อ่ะ ว้าตัว tester โคตรใหญ่เลย แล้วก็อันนี้ไดวูฟคืออะไร หมา มันก็คือหมาโอเค โอ้ยเอาไว้ด้านบนก่อนแล้วกัน ต่อไปนามิชอปเปอร์คอกได ซันจิ เอส โซโลแล้วก็ลูฟี่ร่างอันนี้ ขอเริ่มจากลูฟี่ อ้าวไอ้เหี้ยลูฟี่กัดกับหมา ลูฟี่กัดกับหมา โอเคต่อไปโซโล่ เฮ้ยเท่เอาว่ะโคตรเท่เลย เอสว้าวเอสก็โคตรเท่ ซันจิฮะ คอกกระไดไม่ตีกันวะ ปกติต้องตีกันไม่ใช่เหรอฮะสองตัวเนี้ย ไม่ตีกันวะ โอ้ยท่าวิ่งมึงดู ไอ้เหี้ยท่าวิ่งโคตรเท่เลย เดี๋ยวนะมึงเหมือนมันจะใส่กูยังไงไม่รู้ดิดูวิ่งตามกูอย่างเดียวเลย เนี่ยมันไม่เบื่อเหมือนแม่งวิ่งจะใส่กู <laughs> ต่อไปชอปเปอร์น่ารักชอปเปอร์แล้วก็นามิ อ่ะฮะอุ้ยโอเค it's okay นะ เอาละมาดูที่ผลปีศาจกันมั่งสิเมละเมละ นามิ เมื่อใครได้กินเข้าไป จะกลายเป็นมนุษย์เพลิง โอ้อันนี้หมัด เผ่ามิง ดาบ ฮาคิผลปีศาจ เอ๊ะ ล็อกเหรอ อ๋อ mastery ต้องมี mastery แอคกระตุก ต้องมี mastery ก่อนเนาะ เดวิไม่มันต้องเขียนว่าอะไรวะแป๊บนึงหาก่อน mastery at อ่ะกูจำได้ว่า mastery at แป๊บ ขอเวลาหาสักครู่นะฮะสุดหล่อ มัน Devil Fruit หรือเปล่าวะ Fruit mastery ไอสัตว์ เอา1,000แค่1,000ก็เกินพอ บอกแค่นี้แหละ อ่ะเรียบร้อย อ๋อ ทำไมบางอันมันไอเนี่ย อ๋อเดี๋ยว ต้องปรับเป็น combat mode ก่อน เนี่ยว่าเชียวต้องมี combat mode ก่อน อันที่1อันที่2อันที่3อันที่4อันที่5อันที่6และอันที่7มีอยู่7 skill วิธีการเลื่อน ใช้ตัว R เลื่อนเนาะ กูว่าแม่งเมื่อก่อนแม่งมันกว่านะ ZXCV อ่ะ กูว่างั้นอ่ะ ZXCV มันดูมันกว่า มาขอไปดูที่control สิ mouse ไม่ใช่ mouse setting keybind ขอดูหน่อยของ mod อยู่ไหนวะอันนี้อ่ะ อ่ะฮะใช่ใช่ quick use อือฮึ อ่าฮะไม่เกี่ยว use skill กด Z นะฮะเข้าใจได้เมนูกด M V combat mode และ L คือ achievement มีแค่นี้เลยน่าจะประหยัดเพื่อไม่ให้กระตุกขนาดนั้นเนาะ ก็โอเคแหละ skill Z เฮ้ย ว้าวไอ้เฮียเล่นคอกกระไดตายเลยว่ะเอาว่ะโคตรตึงเฮียมันตัวใหญ่จริงว่ะ cooldown ค่อนข้างนานแล้วอันเนี้ยอะไรอาร์เซนอล มันจะใส่กูจริงว่ะไอ้เฮียทรงนี้มึงใส่กูใช่ไหมมาแป๊บนึง จะใส่กูฮะ มา นี่ดิ โอ้มาเข้ามา เอาเด้เอาเด้เอาเด้กูเป็นมนุษย์เพลิงกูเป็นมนุษย์เพลิง อาเซน ไฟหิ่งห้อยเพลิงโอ้โหเฮียหิ่งห้อยน่ารักชิบหาย หิ่งห้อยแม่งคุณดูดิแม่งปุ๊กปิ๊กอะแม่งปุ๊กปิ๊กแถวแม่งแบบ ไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าอะไรวะ แม่งปุ๊กปิ๊กแถวแม่งเล็กโคตรอะ skill C Jet Dance ปึ๊บไม่ใช่ Dance Dash ว้าว พุ่งมาไกลแล้วก็ไฮเกน มัดอัดคี โอ้วะ ยังไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยพวกนี้อึดจังวะ ฮิบาชิระ ว้าว กำแพงเพลิงโอ้ยเอาว่ากำแพงโคตรกระตุกกำแพงเพลิง เอาว่ะพวกนี้แม่งมีความอึดจริงว่ะแล้วก็ เอ็น เทย อ่านถูกไหมเนี่ย ปิวว้าว โอ้ guys ว้าว มันช่างแข็งแรงมากแต่พวกนี้ก็ยังอึดอยู่ได้วะโคตรตึง กูยังไม่รู้เลยอาร์เซนอลทำไปได้แล้วก็ แล้วมันบินยังไงอะ นั่นดิ มึงให้กูบินยังไงอะ เดี๋ยว กูงงวิธีการบินว่ะ ฮัลโหลบินยังไงบอกกูที Jump shot to flame lancer down อ๋อ ยังไงวะ Jump shot เอ้ยเอ็ดมึงสอนกูทีดิไอ้เหี้ย skill มึงทำไงเนี่ย แล้วไหนบอกบินได้กูยังไม่เห็นบินได้ มึงคำรามใส่กูเลยเหรอ กูงงว่ะจัมปุ๊บไม่ออก เชี่ยคำรามได้อันตรายจัง เอ็น โยนปาไฟไปถึงไหม ไป ข้ามไปเลยว่ะ hitbox อยู่ไหนวะนั่นอะ หา hitbox มันไม่เจอหิ่งห้อยเพลิงไป เฮ้ย hitbox ไม่อยู่ โอ้อันตรายนะนั่นน่ะ เฮียหา hitbox แม่งไม่เจอ บินก็ไม่ใช่ไอ้นี่ด้วยกด W สองครั้งอาจจะเป็นเพราะ test อยู่หรือเปล่า คือมันบินยังไงเดี๋ยว ขอ game mode ก่อน game mode creative ก่อน มันเขียนว่าบินได้ไหม เออมันเขียนว่าบินได้ passive มันอะ แล้วกูจะใช้ passive มันยังไง นั่นแหละปัญหาผมฮะกัปตันกูยังไม่รู้เลยวิธีบินมัน อ๋อไอ้เหี้ย กู F4 ก็จบแล้วแต่ว่ากูอยากอันเนี้ย ไม่ได้เขียนนานแล้วเดี๋ยวลืม มันก็ไม่เกี่ยวกับอันเนี้ย เผ่าก็ไม่เกี่ยวมันต้องเกี่ยวผลปีศาจแหละ normal ระ Create a flame wall สุ่มไงเนี่ย jump shoot to flame lancer down อ๋อมันอยู่มันต้องไอ้นี่เปล่ามันต้องบินอะมันต้องบินแล้วมันบินยังไง อ่ะสมมติตกมาจากที่สูงก็ได้ เฮ้ยไม่ต้องครีเอทีฟ อ๋อไม่ได้ฮะ มันจะบินอย่างไงวะฮะ กำหมัดแล้วนะ passive มา Logia reflex flame resistance แล้วก็ flight เนี่ยแล้ว flight ยังไงฮะบอกกูหน่อยดิ หรือว่ามันต้องมีอาวุธพิเศษเอาไว้ทำโดยเฉพาะไม่มีหรืออาจจะน่าจะเป็นช่วง beta อยู่มั้งอาจจะยังไม่ได้ทำ เอาละกูอยากลองหน่อยว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ช่างมันเถอะ เอาละไม่เป็นไรคิวตัวเองก่อน ผลหายเนาะ อ้อผลยังอยู่โอ้ดีเจ้าทะเล คำรามได้แม่งได้แสบหูมากเลยเพื่อน มารีวิวผลต่อไปเลยแล้วกันกูไม่รู้อ๋อนี่อันเนี้ยมันจะมีทับแบบเนี้ยอันเนี้ยกูเข้าใจหน่อย ขอกินต่อเลยแล้วกัน มา ผลอ๋อ อ๋อ อ๋อ เออ แล้วไหนอะ อ๋อต้องกินอีกรอบเหรอ แล้วยัง ตรงนี้บั๊กและรอแป๊บนึง ไม่เข้าใจทำไมใช้ผลเสือไม่ได้แต่ว่ากินผลสายฟ้า skill ได้ดับกดใช้ได้ปกติเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะบั๊กอยู่แหละมั้งไม่เป็นไรเอาละมาดูของสายฟ้ามั่ง สายอ๋อ mastery เอ้า เชี่ย mastery กลายเป็นศูนย์อีกครั้งเหรอ เดี๋ยว mastery กลายเป็นศูนย์อีกครั้งโอ้โหไม่ save ให้ด้วยเอาว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสีย มา ผลปีศาจ มีอยู่โอ้โหหลาย skill เหมือนกันเนี่ย3 4มี8 skill 5 6แต่ใส่ได้แค่7ไอ้เหี้ยมันมี8แต่ใส่ได้แค่7อ่ะเดี๋ยวไอ้ skill นี้ค่อยใส่แล้วกันนะมาไม่เป็นไร มาเริ่มจาก skill แรกก่อน Beast โอ้ว้าว แม่งโคตร กระตุกระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวทำเซตก่อนเนาะ เอาล่ะ skill set โอ้ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์เขาสวยบีส skill 2ช็อก ไหนอะ เอา creeper ก็ได้เอา creeper หน่อย creeper ขอลองบีดหน่อยบีดมันเป็นสายฟ้าเหมือนกัน อ้าว อ่ะ creeper ช็อก ไม่ดับไม่ไอ้นี่เหรอไม่ดับกลายเป็น creeper enchant เหรอ ตายตายไป ต่อไป โววารี อ๋อเป็น skill ไว้ dash อะไรพวกนี้เนาะโอเค it's okay เอลเทอ กดไม่ติด เดี๋ยว ไม่ได้เกี่ยวที่นี่ใช่ไหม อันนี้ปกติ อ๋อไอ้ skill 2ใครอยู่ใกล้โดนหมดเนาะ บีสใช้ได้ปกติ อันนี้ก็ อ๋อระหว่างนี้คือไอ้นี่เป็นกลายเป็นสายฟ้าแล้วก็เอลทอคือใช้ไม่ได้น่าจะ bug มาเลิกกัน ไลโก้ อามารุอ้าวอันนี้ใช้ไม่ได้เลยเหรอหรือต้องใส่ชุดก่อนเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยววะใช้อันนี้คือใช้ไม่ได้เดี๋ยวขอดูที่ ทางacknowledgement ก่อน ใช่ผลใส่มันมีหลายผลเลยที่แม่งยังบั๊กอยู่กด skill ไม่ได้ ไม่ใช่กด skill ไม่ได้แม่งยังไม่ได้ทำ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ไม่ได้ทำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาลองรีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกัน ผลอันนี้ ปิกาปิกา mastery ก็จะกลายเป็นศูนย์อีกครั้ง ฮะ อ๋อแต่ถ้าเป็นผลเดิมคือ mastery เหมือนเดิมเนาะ เข้าใจละ แต่มันกลายเป็นไฟได้ยังไงเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจแหละว่าเขาอาจจะเมาและเบลอไม่เป็นไร ผลทราย น่าจะยังไม่เสร็จแล้วทรงนี้ ขอดูยางเลยแล้วกันง่ายดี แปลกๆแล้ว อย่าบอกนะเสร็จแค่2ผลนะขอกินอันนี้ก่อน ให้มันกลับไปเป็นสายฟ้าก่อน เสร็จแล้ว กินอูโออูโอก็ได้มา บั๊กเลยอันนี้บั๊ก กดไม่ติดเลยไม่เป็นไร เวนอมมาเวนอมแฮ่ พิษ มีผลไหนยังไอ้นี่ได้มั่ง มีแต่บั๊กส่วนใหญ่บั๊กหมดเลยฮะ กูละอะเอาผลนี้ผลสุดท้ายละ อ่ะบั๊กหมดเยี่ยม ฮิเอะอะไรพวกนี้ไม่ต้องดูมั้งน่าจะบั๊ก ฮิโตะอ่ะอีกสักคนหนึ่ง ยังไม่มั่นใจว่ามันบั๊กหมดจริงเปล่า ก็ต้องเข้าใจ 0.4 เองอะมาแค่โมเดลผลก็ดีแค่ไหนให้ทดลองเล่นกันแล้ว เสียดายอยากดูหลายๆผลนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ได้ดูแค่ไฟก็โอเคไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากัน ไฟกับสายฟ้า2 skill ส่วนดาบอะไรพวกนี้ก็น่าจะยังไม่มี skill เนาะ แล้วใช่ไหม ดาบอะไรพวกนี้ก็ยังไม่มี skill ก็เดี๋ยวไปเล่นของเก่ากันก่อนเนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ใช่ไหมขอดูอะไรพวกนี้ก่อนอาหารไม่มีอะไรเพิ่มเติม นี่อันนี้อะไรเนี่ย Leopard Foot Form Champlate กลายเป็นแมว <laughs> กลายเป็นแมวเฉยเลย มีอันนี้อะลูจิอุมารีนอันนี้น่าจะยังไม่มีไอ้นี่เนาะไฮช็อตปิ้ว ว้าว แล้วถ้าสมมติ ยิงย้อยอะ อ๋อมันเป็นขึ้นไฟเฉยๆเหรอ ใช่ไหม แต่ถ้าโดนพื้นมันจะมีแบบออร่าบึ้มๆออกมา ใช่อุ้ยโคตรสวยอันนี้ อาโรซอน่าจะเป็นผลไดโนเสาร์จริงด้วย อันเนี้ย หมวกรุจิ ชุดรุจิ เดี๋ยวมันไม่มีกางเกงให้เหรอ อันนี้คือ หมวกมารีนโอเค มารีนแชมเพด อ่าฮะ is okay Metal Jaw Helmet มอร์แกนอ่ะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดทั้งหมดแล้วมั้งน่าจะยังไม่เอามา อ่าฮะอันนี้ร่างมังกรแบบอุ้ยเดี๋ยวอันนี้อยากเห็น F อะไรนะ F2 F อะไรอ่ะ F5 เออ ว้าว เห็นได้แค่ส่วนไอ้นี่โอ้หัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวลองตัวนี้ อันนี้เขายังไม่ทำ invisible แหละอุ้ยแต่เท่ เลียวปาร์ตไปแล้วเนาะอันนี้อะไร วูฟไม่อยากมอง อันนี้รู้อยู่แล้ว น่าจะมีประมาณนี้ ของใหม่น่าจะมีประมาณนี้ไม่น่าเยอะเลยขนาดนั้นโอเค ส่วนผลปีศาจอะรอก่อนน่าจะยังไม่เสร็จ 0.4 เข้าใจได้ ดาบไม่ต้องไปลองมันเพราะมันยังไม่มี skill <laughs> ดูถ้ามันมี skill มันจะมันกว่านี้อีก ซันไดคิเดสึ โยรุบิเซนโต ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ แต่กูชอบมากเลยไอเนี่ย ของ ไออะไรนะ ไอปลาฉลามเนี่ยอยากรู้ hitbox เฉยๆอ๋อนี่ hitbox อยู่แถวนี้ ถ้าสมมุติกูกลายเป็นคนปกติ กูว่าจะตายแน่นอนถ้าแม่งมีฮาคิอ่ะ โอ้ มันสไลด์ตัวได้ด้วยสุดยอดเลย อันเนี้ย พี่อะไรนะ เอ้ยคำรามได้ด้วยว่ะ โอ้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 ตีปุ๊บมีคลื่นน้ำออกมา สุดจัด โอ้โอ้โอ้พี่วัว โอ้โอ้แต่ละตัวสามารถ ปล่อยคลื่นน้ำได้หมดเลย เชี่ยโคตรตึง เอาตีกันแล้วเดี๋ยว กูขอเป็นคนมองด้านบนหน่อย มันตีกันเหรอ ใช่ไหม ศึกระหว่างออก้ากับวัวทะเล อ้าวไม่ตีกันซะละโอ้อะไรวะกำหมัดแล้วนะ อย่าให้เห็นแอบตีกันนะ เอาวะมันจะเหมือนมันจะตีกันให้ได้เลย โอเคก็ประมาณนี้เนาะถือว่า 0.4 แม่งโอเคเลยแม้จะได้เห็นแค่ผลเดียวแต่มอนทุกตัวได้เห็นแล้วถือว่าโอเคลายผลก็สวยระดับหนึ่ง เอาล่ะรอเกมเต็มมาได้เลยสำหรับคลิปนี้เจอกันบ๊ายบาย